ใกล้ปีใหม่แล้ว ใครมีแผนไปเที่ยวบ้าง ก่อนออกเดินทางมาดูวิธีพับเสื้อผ้าให้ประหยัดที่ใส่ได้ครบไม่ยับกันนะ 1. ถุงเท้าไขว้ถุงเท้าเข้าด้วยกันแล้วล็อกจะไม่หายเป็นข้างๆอีกเลย 2. กางเกงใน พับเป็นทรงสามเหลี่ยม พับด้านข้างเข้า แล้วพับด้านล่างขึ้นให้เกิดช่องเล็กๆ เรียบร้อย ไม่คลาย 3. เสื้อเชิ้ตจำ3จุดให้ขึ้นใจ เอว อก ไหล่ วิธีนี้ช่วยให้ปกเสื้อคม แม้เก็บไว้นานหลายเดือน 4. เสื้อสเวตเตอร์ อย่าแขวนเพราะจะยืด วางราบ พับจากบนลงล่าง แล้วพับแขนเข้าด้านในเพื่อรักษาทรง 5. เสื้อแจ็คเก็ตพองๆ ดูใหญ่แต่พับดีๆ จะยุบเหลือขนาดเท่าเสื้อสเวตเตอร์ 6. เสื้อฮูดดี้ จัดฮูดให้เรียบก่อนแล้วพับลงมา รอยพับที่สะอาดช่วยประหยัดพื้นที่ที่สุด 7. ชุดนอน พับกางเกงก่อน แล้วเอาเสื้อห่อรอบเป็นชุดเดียว หาเจอง่ายไม่กระจัดกระจาย 8. กางเกง พับได้หลายแบบ แต่แบบไขว้เรียบๆ คือทั้งง่ายสะอาดและไม่รก พับให้ดีตั้งแต่แรก กระเป๋าเล็กแค่ไหนก็เอาอยู่ ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามไว้นะ